เปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดน้ำเบรกเกอร์ตัดเครื่องตัดการทำงานตลอดทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันว่าเป็นเพราะอะไร มาลองที่ห้องซ่อมนะครับ ต่อไฟเรียบร้อยเดี๋ยวผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ โอเคเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บดีดลงเลยนะครับเดี๋ยวมาไล่เช็คทีละจุดกันนะครับ ลอง test โดยการถอดขาหม้อต้มออกนะครับ ข้างหนึ่ง ถอดขาหม้อต้มข้างไฟออก เครื่องไม่ตัดนะครับ ทำงานปกติ แสดงว่าสันนิษฐานคร่าวๆหม้อต้มช็อตนะครับหม้อต้มช็อต เดี๋ยวลองเปลี่ยนหม้อต้มครับแล้วก็มา test อีกทีนึง ก็สันนิษฐานว่าหม้อต้มช็อตทำการเปลี่ยนเรียบร้อยครับหม้อต้มตัวเก่าถอดออกนะครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไป test เครื่องทำงานปกติครับไฟเข้าอุณหภูมิน้ำร้อนปกติ ปิดน้ำเครื่อง